ทุกคนครับ วันนี้มาดูทุเรียนกัน นี่
เออจะพาไปดูอะไรครับ
ทุเรียน
ทุเรียนไหนอะ โอ้ยมันคือขนุน หรือว่าบักมี่ มันเหมือนตรงไหนเหมือนทุเรียนยังไง
เนี่ยมันเหมือนทุเรียนจริงๆ
เหมือนทุเรียนจริง
จะเอาก็ ไป อุ๊ยเจ็บเจ็บ หมาปัก
ๆร้านน้ำปาก ยาเยี่ยม
เจออะไรอ่ะ ฮะ ของใคร
ของตากับยาย
กินได้ไหม
ฮะ
กินได้ไหมอะ
กินได้
ชุกแม่
รอมันสุกก่อน
ต้องสู้ก่อน เราให้มันเป็นแหละ
ก็รอมันสุกไง
เราให้เหลืองเหรอ
อืม
ก็เหลืองแล้วเนี่ย
รอให้มันหอมก่อน
นั่งมา
อย่า
เฮ้ย เจ็บตูด อันนี้ก็คือบักมี่
เออ ไม่ใช่ทุเรียน แม่นอนเล่นอยู่ในบ้านวิ่งเข้าไปแม่แม่เออเจอทุเรียนด้วย โอ้ยเราก็ ตกใจ <laughs> ออกมาดู ทุเรียนของนาง ทุเรียนของเขา